เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนู by ยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก สอง เดือนกับ Food News
ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป Learning by doing กับยิ่งศักดิ์
สังขยาสูตรต่อไปรับรองว่าใช้เวลาทำเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้น แต่ว่าอร่อยเหาะไม่แพ้สังขยาเจ้าใดในโลกแน่นอนจ้ะสำหรับสังขยาสูตรนี้เนี่ยนะคะ เราเนี่ยจะเสิร์ฟแบบปิ้ง สูตรที่แล้วเราเสิร์ฟแบบนึ่งใช่ไหมรสชาติจะนุ่มๆหน่อยแต่คราวนี้เนี่ยจะเสิร์ฟแบบปิ้ง รับรองว่ากรอบนอกนุ่มในแน่นอนจ้ะดูพร้อมๆกันนะ ขั้นตอนแรกนะคะ หั่นขนมปังกะโหลก เหมือนเมื่อกี้เลยแต่ว่ายังไม่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆก่อน วางลงกระทะ บ้านใครนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าไม่มีเตาอบหรือเตาปิ้งขนมปัง ง่ายมากๆเพียงแค่มีผลิตภัณฑ์แบบนี้ติดบ้านไว้ รับรองว่า ขนมปังออกมาเป็นริ้วสวยแน่นอนจ้ะ กลับด้านโอ้โหสวยมาก เอาละค่ะเหลืองสวยทั้งสองด้านแล้วยกขึ้นมาเลย จากนั้นนะคะเลือกใช้มาการีนคุณภาพดีวันนี้นานาเลือกใช้มาการีนตรามารีน่าหอมมากๆ ป้ายขนาดร้อนๆใส่เยอะๆเลย หลังจากทาเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ หั่นแล้วก็ใส่จานเสิร์ฟวางรอไว้ได้เลย ขั้นตอนต่อไปที่นานาบอกว่าสังขยาของนานาอร่อยไม่แพ้สูตรใดในโลกเพราะว่ามีผู้ช่วยมือหนึ่งเป็นนี่ค่ะ โลโบวันนี้เลือกใช้ผงทำสังขยากลิ่นใบเตยตราโลโบและผงทำสังขยากลิ่นวานิลาตราโลโบค่ะขนมปังชิ้นเดียวได้แบบสองรส two-tone กันไปเลย ตัดซองใส่ลงไปในภาชนะ จากนั้นนะคะใส่น้ำร้อนลงไป คนผสมให้เข้ากันค่ะ แค่นี้เองเราก็ได้สังขยากลิ่นใบเตยแล้ว ต่อไปทำสังขยากลิ่นวานิลาขั้นตอนเดียวกันเลยค่ะฉีกซองใส่น้ำร้อนคนได้แล้วล่ะ คนผสมแป๊บเดียวจะเห็นได้เลยว่าเรียบร้อยแล้วสังขยาทั้งสองสูตร เติมหน่อยเติมหน่อย เอาให้กัดเข้าไปทุกคำ ได้รสสังขยาทุกคำ ใบเตย สุดท้ายนะคะ เรามีนี่งาขาวตราข้าวทองค่ะ คั่ว จนกระทั่งหอม ขนมปังปิ้งกรอบๆขนมปังสังขยาร้อนๆทานคู่กับโกโก้เย็นๆ เรียบร้อยจะทานเวลาไหนก็อร่อยแน่นอนล่ะ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวชและหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งศักดิ์ฟู้ด ดอท คอม